อันดับฮักกี้ที่หายากมาก ไปดูกันเลยฮักกี้ตัวที่หนึ่งนะครับ มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับทุกคน ฮักกี้ตัวนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยต้องไปกระโดด มันมันต้องไปกระโดดให้ได้นะครับนี่กระโดดมาอย่างนี้ นี่แต่ถ้าเกิดเราแตะไปอย่างนี้นะครับมันไม่ได้นี่ไงคือความยากแต่ถ้าเกิดเราแตะตรงอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตรงนี้นี่อย่างเงี้ย นี่เราก็จะขึ้นไปนะแล้วเราก็จะเก็บไอเทมนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปกันเลยนะครับอันต่อไปเนี่ยให้พวกเราเนี่ย warp ไปที่ไหนก็ได้นะครับจนเกม bug เออเราคงจะรอให้เกม bug นะครับ เนี่ยอืมมันไม่ยอมเกม bug นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำอีกวิธีหนึ่งกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะ ทำได้หรือเปล่านะแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยคือมันยากมากๆเลยนะครับ โอเค ก็คือเอามือนะครับ นี่เอามือ ปีนไปตรงนู้นนี่ได้นะครับ แล้วเราจะต้องเหยียบล้อ นี่ มันจะไปไม่ได้เนี่ยทุกคนจะเห็นนะเนี่ย ไม่ได้ แต่คนรู้ไหมครับว่า เออ ด้านบนตรงนั้นเนี่ยเราจะได้ skin ของเจ้าฮักกี้นะครับซึ่ง เราได้มันยากมากๆ ซึ่งเราคงได้มาแล้วนะครับ เออถ้าเกิดทุกคนน่ะ warp ไปที่นี้ไม่ได้นะครับทุกคนก็ต้องลองเข้าเซิร์ฟอื่นดูนะคือเราก็ คือเราต้อง warp ไปแต่อันนี้นะครับจนกว่ามันจะ bug นะ จนกว่าเราอยู่ตรงข้างบนกลมๆลูกตรงนี้นะครับ เอ่อแล้วเราก็จะได้ skin มานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอออก map ก่อน น้องคนยังทำไม่ได้นะครับ ขอออก map แล้วก็เข้าใหม่หน่อยนะเดี๋ยวอาจจะมีเสียงแทรกแซงหน่อยนะครับเพราะว่า เออ <laughs> เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เอ่อเพื่อนของ พ่อนะคุณนะครับจะมาบ้านและบ้านรกสุดๆเลย ก็เลยอาจจะมีเสียงแทรกแซงหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่กำลัง ทำความสะอาดอยู่นะครับ เออไม่ได้ ไม่ได้นะทุกคน เอ มันทำไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ ไอ้ทุกคนก็ ต้องพยายามนะครับเพื่อ skin Huggy นะครับ skin ตัวนี้เนี่ยวิ่งเร็วที่สุดใน Roblox เลยนะเออจริง นี่ นี่ยากที่สุดใน Roblox เลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะชี้ให้ดูว่าตรงไหนนะครับ นี่นะครับทุกคนเห็นกันไหมในตรงนั้นแหละ อันนั้นนะครับคือ item ที่พวกเราจะต้องได้ นี่ตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นั้นแหละทุกคนทุกคนต้องไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะติด อือฮึ จริงจริงจริง โอเคอันดับที่สามนะครับอันดับต่อไปนะอันดับสาม อืม อืม ขอลองนึกดูก่อนนะทุกคนนี่นี่ตรงนี้ มันแอบเนียนสุดๆเลยทุกคนเนี่ยมาตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็เอียงหน่อยครับ อืมนี่มาตรงนี้ นี่ครับ จะได้ skin ทิสซี่มิสซี่มานะครับนี่ ออกไปนะครับ ตัวข้างในท่อตรงนี้ นี่ไปไปไปเอื้อเอื้อ อ้อ นี่ตรงนี้ครับ ไปไปกัน นี่ก็จะโผล่มาแถวแถวนี้นะครับแล้วเราก็ต้องหลบเจ้าฮักกี้วูกี้ได้ให้ได้นะครับแล้วทุกคนเห็นน้ำหมึกตรงนี้ไหม อันนั้นนะครับเราจะได้ ยิงฮักกี้มานะครับ นี่ นี่ครับตรงนี้เก็บไปเลยนี่ เดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันเลยครับอันต่อไปที่หายากที่สุด อันนี้น่าจะอันดับห้าแล้วนะถ้าเกิดจะไม่ผิด เออห้าห้าแหละ อืม อันนี้หกดิอันนี้หกโอ้โหน้องคนก็มักจะจำไม่ได้นะถึงน้องคนจะเก่งเรื่องเลขแต่ว่าน้องคนก็บางทีก็อาจจะ จำไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอขอนึกก่อนนะนี่นะครับตรงนี้เราจะได้อีวิฮอกกี้มา ขอจำก่อนนะฮะ อืม อืม โอเคจะไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับน้องคงจะไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราพวกเรามา รีวิวกันทั้งหมดเลยนะเท่าที่เราคุณ <laughs> ดูนะครับ โอ้โหเยอะมาก อืม อืม เออว่าเรา teleport ไปได้นี่ นะครับ teleport ไปตรงนี้นี่ มันก็จะเจอแบบนี้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตรงนี้นะ อันนี้บอกคนอื่นได้นะครับ ทุกอันเลยนี่บอกได้นี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันทะลุได้ ทะลุได้หมดเลย นี่ตัวเราก็ทะลุได้นะครับตรงนี้ นี่กระโดดไป ถ้าเกิดเรา โดนขีด สีแดงรูปบวกตรงนี้เนี่ยคือเราจะตายทันทีเลย ไม่ก็ double Sonic Huggy อึบ อึบจึ๊ดจึ๊ด โธ่ อันนี้นะครับน้องคนได้ไปแล้วนะแต่เดี๋ยวน้องคนจะสอนทุกคนนะครับนี่มาตรงนี้เสร็จแล้วพวกเราก็ต้องลบกันกระบาดนะครับ โอเคตรงนี้คงจะถามใช่ไหมว่าเฮ้ตรงนี้ทำยังไง ง่ายๆนะครับ นี่ แล้วก็ทะลุกันเลยเนี่ยก็จะได้โซนิคฮักกี้มานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาห้ามเรากระโดดนะนี่ นี่ อันนี้มันหลอกนะครับหลอกหลอกโอ้โหหลอกอ่ะ ฉันอื่นตาย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปอันต่อไปเลยนะครับอันต่อไป แถวนี้มีเยอะเลยเยอะมาก อันนี้เนี่ยมันหายาก หายาก มันเก็บไอเทมนี้ได้ยากมากเลยนะครับ มันคือพิกกี้ฮักกี้นะครับ เพื่อให้พวกเราปีนเสาตรงนี้ไปนะนี่ปีนเสาเสร็จแล้ว ก็มากระโดดขั้นนี้ อ้าเพื่อขอไปด้วยครับ มามาตรงนี้เสร็จแล้วนะ ก็เออ เมื่อกี้คนดู YouTube อยู่นะเออก็เอามือเนี่ยไปตรงนี้นะครับมันมันไม่ได้นะ อืม แต่เห็นคนอื่นเขาทำกันได้นะครับนี่ตรงนู้นนะครับทุกคนเห็นไหมเล็กๆตรงนั้นอ่ะเราจะได้พิกกี้ฮักกี้มา นี่พิกกี้ฮักกี้นี่เร่งเร่งเออแบบนี้ ทุกคนทำได้ไหม เออทำได้เนอะ อันต่อไปนะครับเดี๋ยวพวกเราไปดูกันมันเป็น กลวยฮักกี้นะครับกลวยจราจรนะครับ กลวยจราจร <laughs> กลวยจราจรเฮ้ยคุณครูเอาดิมาตรงนี้ทำไม เออ เนี่ยครับมาตรงเออ ตกเลยโห ไม่ นี่มามาตรงนี้นะครับนี่นี่มามา มา ตรงนี้ครับตามแล้วคุณมา แล้วคุณดวงดี มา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 นี่นี่มาตรงนี้ นะครับ นี่ ตรงนี้นะคนไม่แน่ใจนะครับ ใช่ผิดเลยหรือว่าอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งแหละอีกด้านหนึ่ง อืม อ้า โอ้อันนี้ยากเลยนะครับพวกเราต้องเอ่อไต่ไป ที่สีพวกนี้นะครับ โอเคเสียงทุกคนอาจจะดังหน่อยนะคะเพราะว่าเสียงด้านบนเสียงดังมากๆแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราคงจะไปช่วยนะ จืด จืดโถไม่ได้นะ โอ้ ไปแล้ว อืม โอเคปีนปีนเสามาตรงนี้นะครับนี่นี่ปีนปีนปีนเออมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้นี่มาแบบนี้ครับแล้วตรงนี้ นี่กล้วยจราจรเนี่ยได้มาแล้วเขือตกนี่ เฮ้ เออ เออตรงไหนอีกนะขอนึกก่อน อ๋อจำได้แล้วทุกคน เออ นี่ครับทุกคนตามทุกคนมานะ นี่ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ตรงนั้น เนี่ยตรงนั้นนะครับ นี่เอามือ ปิม ปิมได้ได้แล้วโอเค เราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับอันต่อไป อยู่ เออ ขอนึกก่อนนะทุกคน จุ๊บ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 นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อ้าวบักแล้วเออเฮ้ยบักแล้ว เออขอนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดมันบักนะ นี่เก็บได้ <laughs> ได้นี่เก็บได้นะครับ นี่ ต้องทำแบบนี้นะครับต้องให้มันบักก่อนนะหรือ แต่บางคนก็อาจจะทำตามทุกคนก็ได้นะครับ นี่นะครับให้มาตรงนี้ นี่มันนี่มันมันจะติดใช่ไหม นี่นะครับ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม นี่นะครับ ตรงนั้นนะครับ เราจะได้ Fire Huggy มานะครับ ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยเดินไปที่ เอ่อ กองไฟตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ Fire Huggy ทันทีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่านะครับ แต่คือน้องจะไม่ได้ โอ้มีตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย <laughs> อันเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะ แต่น้องคนไม่รู้นะครับน้องคนไม่เห็นจริงๆนะน้องคนใส่สายตาสั้นนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะได้ skin Angel Huggy ไอ้บอด บอดโท ไอ้บอด ไอ้บอด ไอ้บอดโท เดี๋ยวคุณขอไป map ใหม่ก่อนนะครับทุกคน เออไม่ไหวแล้ว เหลือแค่ไม่กี่อันแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่อันแล้วนะ นี่ครับ ตรงนี้นะเราจะได้ Fire Huggy มานะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่านะ นี่นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันที่ดูอีกครั้ง นี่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  อันต่อไปนะครับ เออ อันนี้น้องคนบอกไปแล้วนะ แต่ว่าน้องคนจะทำให้ใหม่นะครับ เออ ปิดกัน น้องคนกดชิป เยอะเกินไปนะครับ นี่ นี่มาตรงนี้ นี่ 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 อย่างนี้นะครับ ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายนะครับ อันนี้นะคือ ขออภัยด้วยนะครับ คืออันนี้เนี่ยเราก็มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย เห็นไหม ด้านบน เราคนไม่แน่ใจว่า มันเก็บได้หรือเปล่านะ เออ เก็บได้หรือเปล่า เฮ้ย ได้ชิมเมนต์ได้ไง อ๋อ ดังนั้นคุณก็ได้แล้วดิ เออ ไหนเนาะ นี่ไง บีฮักกี้ Oh my god เอ ได้มาแล้ว Oh my god Oh my my god Oh my my god god Oh my my god Oh my my god god โอเค แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างให้ดูกันเลยนะ ทุกตัวเลยนะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ ตัวแรก ตึงๆ ตัวที่สอง นี่ ตัวที่สาม ปึงปึง ตัวที่สี่ ปึงปึง ตัวที่ห้า ปึงปึง ตัวที่หก ตึงตึงติงตุงตัง ตัวที่เจ็ดตึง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  ตัวที่แปด ซีบาฮักกี้ ดูอันนี้คนเคยบอกไปแล้ว เออยังน่าจะ คุณจำไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวบอกไปก่อนแล้วกัน เนี่ยครับซีบาฮักกี้อยู่ตรงนี้นะครับนี่เก็บมาเลย โอ้โหทุกคนขี้ลืมมาโถ โอเคไป skin ต่อไปเลยนะครับไม่รอช้านะ นี่รีวิวฮักกี้ เอ่อ นี่นะครับ เอลโมฮักกี้ อันนี้กลวยจราจรฮักกี้นะครับ อันนี้โซนิกฮักกี้นะ อันนี้ซานต้าปีศาจฮักกี้ อันนี้อมุกุซึนะครับอมงอ่านนะจุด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  จุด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  นี่นะครับอันนี้คือโฟเซนฮักกี้นะครับ นี่อันนี้นินจาฮักกี้ อันต่อไปนะ แองเจิลฮักกี้นะครับ อันนี้บีฮักกี้นะครับเพิ่งได้มา อันนี้มาริโอฮักกี้นะ อันนี้ไฟเออร์ฮักกี้ อันนี้นะคนไม่รู้นะครับอยู่ดีๆก็ได้มานะ ทุกคนก็อยู่ดีก็ได้มาเหมือนกันนะน่าจะใช่อันนี้บาวดี้ฮักกี้นะครับ อันนี้พิกกี้พิกกี้หันหน้ามาหน่อย เออตาข้างหนึ่งแดงเหมือนใน เออ map เลยนะครับ อันนี้อิงฮักกี้นะครับ นี่นี่นี่เจ้าเก่านะครับของพวกเราที่ตามหานานตัวนี้เนี่ยวิ่งเร็วที่สุดเลยนะ เนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยเนี่ยอย่างเร็วเลยอะ โหเร็วมาก โอ้ my god อย่างเร็วเลยทุกคนโอ้โห แต่ตัวปกตินะครับเดินช้ายิ่งกว่าเต่าอีกนะครับ ตัวนี้เนี่ยวิ่งเร็วยิ่งกว่าเครื่องบินอีกนะครับ ยิ่งกว่าพระอาทิตย์อีกก็ว่าได้นะ ว่าต่อไปนะครับเออ ยูนิคอร์นฮักกี้นะครับ ตัวต่อไปนะ Axolotl ฮักกี้ตัวสุดท้ายนะครับ Noob ฮักกี้โอเคก็พอแค่นี้นะครับ ไว้สำหรับคลิปหน้านะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวครั้งหน้านะครับนักคนเนี่ยจะ หาให้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยวหนูจะมารีวิวอีกนะครับโอเคบ๊ายบาย